มีภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะ เมื่อนายกรัฐมนตรีไทยพบกับผู้นำของกัมพูชา ซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้ มีการหารือเรื่องความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยอยู่หลายๆด้านนะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้ทั้งภาคประชาคม ภาคสังคม ภาคการเมือง มีการพูดถึงในหลายๆแง่มุมค่ะ เรื่องของการส่งตัวผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมือง ส่งกลับกัมพูชานะคะเอาย้อนไปดูภาพนี้กันคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีค่ะ และในฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา แถลงข่าวนะคะ เรื่องของการหารือร่วมกันที่ทำเนียบรัฐบาล โดยระบุถึงว่าไทยและกัมพูชาจะร่วมมือค่ะป้องกันไม่ให้นักเคลื่อนไหวเนี่ยใช้พื้นที่ของแต่ละประเทศทำกิจกรรมทางการเมืองที่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็บอกด้วยว่าจะร่วมมือกันสำรวจนะคะแหล่งพลังงานธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลด้วยมีช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวในฮุนมาเน็ตเนี่ยนะคะได้ให้คำมั่นบอกว่าจะไม่อนุญาตให้บุคคลกลุ่มใดอาศัยแผ่นดินกัมพูชาเคลื่อนไหวเพื่อแทรกแซงกิจการภายในไทยหรือสร้างปัญหาให้แก่ไทยพอคำพูดนี้ออกมาจากปากผู้นำกัมพูชาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนว่ามีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบออกมานะคะมีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคการเมือง ไปดูความเห็นของภาคประชาสังคมกันก่อนค่ะ องค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch นะคะ มองคำกล่าวของฮุนมาเน็ตว่านี่เป็นคำเตือนถึงเหล่านักกิจกรรมชาวกัมพูชาที่หลบซ่อนตัวหรือว่าลี้ภัยอยู่ในประเทศไทย เพียงไม่กี่วันก่อนการเยือนไทยอย่างเป็นทางการ มีรายงานว่าตำรวจไทยจับกุมนักกิจกรรมชาวกัมพูชาได้สามคน คือพันพนา นี่เป็นสมาชิกของเครือข่ายเยาวชนกัมพูชาค่ะ ถูกจับที่ระยองมีรายงานว่าพันพนาถือเอกสารของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ด้วย ซึ่งอาจจะไม่ถูกเนรเทศนะคะ อีกสองคนที่ถูกจับในกรุงเทพ คือลิมโสกาค่ะ เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการผู้ลี้ภัยกัมพูกัมพูชา แล้วก็กงไรยา เคยเป็นสมาชิกของพรรคแสงเทียน พรรคฝ่ายค้านนะคะ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกัมพูชาตัดสิทธิ์ไม่ให้ส่งผู้สมัครเลือกในศึกเลือกตั้งทั่วไปเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว
จากกรณีนี้ค่ะคุณกานวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการนะคะการโยกย้ายถิ่นแบบไม่ปกติออกมาแสดงความเห็นเช่นกันโดยระบุว่าการที่เจ้าหน้าที่ไทยจับกุมนักกิจกรรมชาวกัมพูชาและครอบครัวตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์เป็นต้นมาก่อนที่นายกกัมพูชาจะเยือนไทยอย่างเป็นทางการซึ่งบุคคลที่ถูกจับกุมนั้นต่างได้รับบัตรประจำตัวของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ รับรองสถานะผู้ลี้ภัยอยู่แล้วแต่อยู่ระหว่างการเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สามส่วนตัวไม่แน่ใจว่า จับเพื่ออะไร เป็นการสั่งการหรือไม่ หรือเป็นปฏิบัติการตามวงรอบ แต่ไม่ว่าจากการกระทำนี้จะมีสาเหตุมาจากอะไร ตัวเขาก็อยากจะเตือนนะคะว่า ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเราไทยเรากำลังเสนอตัวเป็นสมาชิก คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ การทำแบบนี้เนี่ยถือเป็นการกดปราบข้ามชาติ transnational repression นะคะ ซึ่งการที่รัฐบาลต่อรัฐบาลทำงานร่วมกัน ปราบปรามคนที่โดนริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ก็เขากำลังทำงานกันอยู่ แต่ดันมีข่าวแบบนี้ไม่มีทางเลยที่เราจะสามารถเข้าเป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้อย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่าการจับกุมตัวคุมขังชาวนักกิจกรรมชาวกัมพูชา และเพื่อผมไม่แน่ใจว่าท่านจะทำไปเพื่ออะไร ว่าเป็นการสั่งการหรือไม่ หรือเป็นการจับตามวงรอบหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าถ้าประเทศไทยดำเนินการเพื่อจะ please นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ผมว่าเราต้องมีความระมัดระวังให้มาก เพราะว่าปีนี้ประเทศไทยเราจะไปเป็นสมัครเป็นสมาชิก คณะมนตรีความคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ การดำเนินการอย่างนี้เราเรียกว่า transnational repression หรือการกดปราบข้ามชาติ การที่รัฐบาลต่อรัฐบาลทำงานร่วมกัน เพื่อปราบปรามคนที่โดนริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ ณ ประเทศต้นกำเนิด และเรายังทำนี้อยู่ ไม่มีทางหรอกครับที่จะได้เป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เราจะต้องโดนตกไปแน่นอน
นี่ค่ะ ก็คือถ้าจะ please ถ้าจะให้ท่านนายกกัมพูชาภูมิใจพอใจเนี่ยคิดดีๆก่อนที่จะทำนะคะ ซึ่งก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ารัฐบาลชุดนี้มาจากการเลือกตั้ง คุณต้องยึดหลักความสำคัญของหลักสิทธิมนุษยชน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล เราเห็นชอบกับการนิรโทษกรรมในประเทศไทย บอกว่าเป็นการก้าวข้ามความขัดแย้ง เป็นการพัฒนาประเทศในระบอบประชาธิปไตย ในระบบการเมืองไทย แต่เราดันไปจับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน และเรากำลังจะส่งเขากลับไปต้นทาง นี่เป็นการสนับสนุนการห้ำหั่นในประเทศเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีกับใคร และเนี่ยมีท่อนหนึ่งที่บอกเลยนะว่าแบบนี้มือถือสากปากถือศีล
โอ้อ่ะก็ต้องกลับมาที่นายกอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะ พูดถึงหลังจากที่มีการหารือแล้วก็พบกับผู้นำของกัมพูชา มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กัน ห้า ฉบับนะคะ ส่วนพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชานายกบอกว่าทั้งสองประเทศความสัมพันธ์อยู่ในระดับดีมากค่ะ การเยือนไทยอย่างเป็นทางการของผู้นำกัมพูชา แสดงให้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็ความใกล้ชิดที่มีต่อกัน ทั้งสองประเทศตกลงกันว่าจะร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยกระดับสู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ จะเปิดโอกาสให้ทำงานกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของชายแดนค่ะ ทั้งสองฝ่ายหารือแล้วก็ตกลงจะกระชับความร่วมมือด้านความมั่นคงพลังงาน มีการตกลงหารือเพิ่มเติม เพื่อแสวงหาผลเพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนในพื้นที่ที่ เรียกร้องเรื่องการที่ทับซ้อนกันของทั้งสองประเทศนะคะ ในมุมของการท่องเที่ยวทั้งสองเห็นพ้องกันค่ะ รวมจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคเข้าด้วยกัน ผ่านโครงการ หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทาง จะได้ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับภูมิภาค แล้วก็ปรับปรุงข้อตกลงนะคะ ว่าด้วยการข้ามชายแดน แล้วก็จะกลับมาเจรจาเรื่องข้อตกลงทวิภาคี ด้านการขนส่งข้ามพรมแดนทางถนน เพื่อให้ข้ามพรมแดนด้วยรถยนต์ได้ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของแรงงาน นายกเศรษฐาบอกว่าไทยให้ความสำคัญนะคะ ดูแลแรงงานทุกประเทศ รวมถึงกัมพูชาในไทยด้วย ให้ได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม แล้วก็ได้รับการรับรองความเสี่ยงต่างๆทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมกันต่อไปค่ะ